ผมว่าอันนี้คือสิ่งที่เราขาดในภาครัฐนะ คือเราไม่มีทีม
อืม
Avenger ครับ มีแต่เหมือนกับ Walking Dead นะ เหมือนกันในหนังนะ แต่แต่แต่เราไม่
<laughs> Walking Dead เลยเหรอครับอาจารย์ <laughs>
<laughs> ผมว่าเราต้องมีทีมที่แบบเก่งๆอ่ะ ไม่ใช่แบบเป็นทีมแบบเหมือนกับคนที่ไม่ได้มี innovation ไม่ได้มี leadership อ่ะ แล้วก็สุดท้ายมันก็ไปโหลดอยู่กับคนบางบางกลุ่ม แล้วก็ผมคิดว่าท่านนายกเองอาจจะทำหน้าที่เป็น chairman มากกว่า เหมือนกับเป็นประธานบอร์ดอ่ะ มันน่าจะมี ซี อี โอ ที่ที่ช่วยทำงานแทนท่านอ่ะ ผมคิดว่ารัฐเองต้องมีทีมที่เก่ง ต้องมีเป็น Chief Vaccine Officer เลย คนที่พูดเรื่องวัคซีนอย่างเดียว
ครับ
คนที่ช่วยโลจิสติก หาคนที่มาเข้าทีม
อืม ๆ ๆ
ผมว่าไม่สายเกินไปฮะ แล้วพอหัวใจคือเรื่องความไว้ใจมันจะกลับมาได้ครับ
อืม ผมพูดถึงโควิด สิบเก้า ก่อนเลย อาจารย์มุมมองของอาจารย์ตอนนี้การจัดการกับโควิด สิบเก้า ภาพรวมทั้งประเทศเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
ก่อนอื่นก็ต้องต้องก็ต้องขอขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านนะ
ครับ
ผมว่าทุกคนทำงานหนักมาก
อืม
แต่ว่าปัญหามันน่าจะอยู่ที่เรื่องการบริหารจัดการมากกว่า
ครับ
นะครับ ถ้าถ้าผมดูเนี่ยผมผมอาจจะมองเป็นสี่ประเด็นนะครับ
ครับ
ผมว่าผมว่าเรื่องเรื่องแรกคือเรามีความสำเร็จสูงในช่วงแรก
ครับ
ในช่วงเวฟแรกเนี่ยเราทำได้ดีมากเลยแล้วผมว่าอันนี้เป็นอาจจะเป็นจุดที่ทำให้เราอาจจะแบบเราเลยมามุ่งเน้นเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจแทนน่ะ
อืม
เราเราอาจจะ
เออ ชะล่าใจ
นั้นเราอาจจะไม่ได้ไป อาจจะเป็นประมาณนั้นไหมครับ หรือว่าเราอาจจะคิดว่าเราเราควบคุมได้แล้ว มันคล้ายๆกับนี้ครับ
อืม
ผมนึกถึง ประเทศอินเดียเลยครับประธานาธิบดีโมดีเนี่ยใช่ไหมโมดีเนี่ยจริงแล้วอินเดียทำได้ดีมากเลยช่วงปีที่แล้วมาถึงต้นปี
ครับ
จนกระทั่งเมื่อกุมภาพันธ์เนี่ยประธานาธิบดีโมดีประกาศชัยชนะเลยครับ
อืม
ประกาศชัยชนะว่า
ครับ
อินเดียช่วยมนุษยชาติ ว่าอินเดียเนี่ยบอกว่ามีประชากร
อืม
สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นการที่อินเดียหยุดโควิดได้เนี่ยทำให้ประเทศชาติมนุษยชาติเนี่ยรอดพ้นจากโรคโควิด แป๊บเดียวครับ
ครับ
วันนี้วันนี้อินเดียติด สามแสนหก หมื่น ตาย สามพันสองร้อย
ใช่
นั้นพอพอประกาศ
ครับ
victory เร็วเนี่ยเราก็ลืมเรื่องเรื่องสาธารณสุขไป ผมว่าประเทศไทยถ้ามองผมว่าก็คล้ายๆกันนะ ผมว่า
อืมๆ
ผมว่าตอนแรกรัฐบาลได้ผลดี แต่ผลดีเนี่ยผมเชื่อว่ามันมาจากสองอย่างฮะ
ครับ
ก็คือ
อืม
บริหารจัดการดีกับโชคดี
<chuckles> ครับ
ใช่ไหมแต่นี้สองอันนี้เราไม่รู้หรอกว่าอันไหนมากมากน้อย มันก็ทั้งโชคทั้งบริหารจัดการนั้นหัวหัวใจในการบริหารคือว่าถ้าผลผลลัพธ์ที่ดีแล้ว
อืม
ต้องปรับปรุงต่อเนื่อง อย่าคิดว่าเราทำดีแล้วนั้นตอนแรกของรัฐบาลทำได้ดีครับ
อืม
มีการออกเงินกู้หนึ่งล้านล้าน แล้วมีการกัน
ครับ
สี่หมื่นห้าพัน ล้าน ไว้สำหรับสาธารณสุข ใช่ไหมคือเพื่อเอาไปปรับปรุงระบบ
อืม
แต่ปรากฏว่าปัจจุบันเนี่ยไอ้ สี่หมื่นห้าพัน ล้านของสาธารณสุขเนี่ยใช้ไปแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เอง ใช้ไปแค่วันนิดเดียวประมาณ
อืม
ห้าพัน ล้าน ซึ่งแต่ว่าไปใช้เงินในส่วนที่ไปเยียวยาประชาชนเยอะ ตอนนั้นเรามีอยู่ประมาณ หกแสน ล้าน อันนั้นก็ใช้ไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ละ เงินฟื้นฟูเศรษฐกิจ
อืมๆ
สามแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย ล้าน ใช้ไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เงินสาธารณสุข
ครับ
สี่หมื่นห้าพัน ล้านจะใช้ไป สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าพันหกสิบห้า ล้าน เงินเตรียมความพร้อมสถานพยาบาล หนึ่งหมื่นสามร้อยสิบสอง ล้านเนี่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาเนี่ยจ่ายไปศูนย์บาท
อืม
ซื้ออุปกรณ์การแพทย์ สองพันเจ็ดร้อย ล้าน จ่ายไปจริงๆแค่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้าน
ครับ
ใช่ไหมสถานการณ์ฉุกเฉิน หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านจ่ายจริงๆแค่ ห้าสิบห้า ล้าน
อ่ามุมมองอาจารย์ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าเรายังมีเงินเหลือที่จะออกมาจัดการตรงนี้เนี่ย
ครับ
มันต้องยังไงดีฮะตอนนี้
ผมว่ามันต้องเร่งรัดนะมันต้องมี ซี เอฟ โอ ที่หรือว่าเป็นเป็น Chief Financial Officer ที่คอยไปเร่งรัดโครงการนะแต่ผมว่าถ้าเกิดเป็นโครงการพวกเยียวยาประชาชนไอ้ทั้งหลายคนละครึ่งอะไรเงี้ยไปได้เร็วเพราะผมว่าอาจจะเป็นโครงการที่ทำได้เร็วกระจายไปได้ไม่เร็วไม่ต้องไม่ต้องใช้ยุทธศาสตร์มาก
อืม
แต่พอเป็นเรื่องสาธารณสุขเนี่ยผมว่าอาจจะมีเรื่องว่าต้องทำโครงการอะไรแต่ผมว่าตรงเนี้ยมันต้องเร่งทำมาแล้วฮะยกตัวอย่างง่ายๆคุณอ๊อฟอย่างไอ้สายหนึ่งหกหกแปดที่เราได้ยินกันไหมฮะที่ท่านนายก
อืม ครับ ครับ
ไป complain ว่าโทรไปไม่มีคนรับเนี่ยวันก่อนผมไปออก Clubhouse กับน้องพยาบาลคนหนึ่งเพิ่งรู้นะว่าไอ้หนึ่งหกแปดเนี่ยเพิ่งตั้งเมื่อสงกรานต์นี้
ครับ
แต่ก่อนเนี่ยมันเป็นมันเป็นเบอร์ของอย่างอื่นแต่ว่าเผอิญว่าท่านอธิบดีท่านเห็นว่าเออคนติดเยอะก็เลยเอาเบอร์เนี้ยมาเป็นเบอร์สำหรับโควิดซึ่งแล้วก็คนที่ทำงานก็เป็นอาสาสมัครซึ่งถ้าเกิดเราคิดไปเนี่ยเราก็บอกเฮ้ยมันควรจะมีระบบไอ้แจ้งเหตุนี้มาตั้งนานหรือยังที่เป็นระบบแบบ professional หรือไม่ถ้าเกิดผมว่าเอาคุณหมอคุณพยาบาลที่เกษียณแล้วก็ได้ถูกไหมท่านอาจจะไม่อยากออกหน้างานเอาท่านมาช่วยเป็นคนตอบปัญหาจัดระบบอันนี้อาจจะเป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่ชี้เห็นว่าเฮ้ยเราอาจจะแบบเราอาจจะประกาศความชัยชนะเร็วไปนิดนึงไหมหรือว่ายกตัวอย่างไอ้โลจิสติกการขนคนป่วยเข้าโรงพยาบาลเนี่ย
เออใช่ครับ อืม ครับ อา อือๆๆ ครับ อืม ครับ อืม
ก็ไปคุยกับหมอที่กทมท่านบอกว่าปัญหาคือว่าปกติเราจะมีมูลนิธิปอเต็กตึงร่วมกตัญญูช่วยเราในการขนคนป่วยแต่เราครั้งนี้เราไม่ได้เตรียมชุด พี พี อี ให้เขาไม่ได้มีการ training ให้เขางั้นพวกนี้ไม่กล้าไปรับคนป่วยปัญหาพวกนี้เหมือนกับถ้าเราเตรียมเตรียมตัวมันก็น่าจะดีขึ้นได้ตอนนี้กลับมาได้ครับมาตั้งหลักใหม่ให้กับองค์การสาธารณสุขติดอาวุธให้เขาว่าผมว่าเลิกขอบริจาคได้แล้ว
อืม ครับ อืม
คือทุกครั้งที่ผมเห็นการขอบริจาคให้กับโรงพยาบาลผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันก็มีเงินเหลือนะทำไมเราต้องมาขอบริจาคนะเหมือนกับเราไปสงครามเนี่ยเราบอกไปขอบริจาคเสื้อเกราะให้ทหาร
อืม ครับ
ขอบริจาคกระสุนอย่างเงี้ยผมว่ามันก็มันก็ไม่ได้สร้างขวัญกำลังใจให้คนทำงานเลยฮะผมว่าอันนี้ก็เป็นเรื่อง
อืมๆ
priority หลักแล้วมันก็ไม่ได้ใช้เงินเยอะนะครับผมว่าอันนี้คือสิ่งที่เราขาดในภาครัฐนะคือเราไม่มีทีม
อืม
Avenger ครับมีแต่เหมือนกับ Walking Dead นะเหมือนกันในหนังนะแต่แต่แต่เราไม่
Walking Dead เลยเหรอครับอาจารย์ <laughs>
ผมว่าเราต้องมีทีมที่แบบเก่งๆอ่ะไม่ใช่แบบเป็นทีมแบบเหมือนกับคนที่ไม่ได้มี innovation ไม่ได้มี leadership อ่ะแล้วก็สุดท้ายมันก็ไปโหลดอยู่กับคนบางบางกลุ่มแล้วก็ผมคิดว่าท่านนายกเองอาจจะทำหน้าที่เป็น chairman มากกว่าเหมือนกับเป็นประธานบอร์ดอ่ะมันน่าจะมี ซี อี โอ ที่ที่ช่วยทำงานแทนท่านอ่ะผมคิดว่ารัฐเองต้องมีทีมที่เก่งต้องมีเป็น Chief Vaccine Officer เลยคนที่พูดเรื่องวัคซีนอย่างเดียวคนที่ช่วยโลจิสติก
ครับ
หาคนที่มาเข้าทีมผมว่าไม่สายเกินไปฮะแล้วพอหัวใจคือเรื่องความไว้ใจมันจะกลับมาได้ครับปัญหาที่สามที่ผมเจอคือเรื่องกฎระเบียบก็เป็นปัญหานะก็คือเหมือนกับราชการเรามีกฎระเบียบเยอะ
อืม ๆ ๆ อืม ครับ อืม
ยกตัวอย่างเช่นนะครับกรมสนับสนุนบริการสุขภาพเนี่ยก็มีกฎกฎมาว่าถ้าโรงพยาบาลไหนตรวจคนไข้เป็น positive ต้องรับเข้าโรงพยาบาลถูกไหมปรากฏที่ออกมาปุ๊บปรากฏโรงพยาบาลไม่กล้าตรวจเลย
ครับ อืม ใช่ครับ
นะ
เออ
ผมคืออย่างนี้ฮะผมไปเจอที่คลองเตยวันนี้เป็นลงไปคุยกับครูประทีปก็มีน้องไปตรวจที่โรงพยาบาลหนึ่งโอเคเป็นบวกผมเลยบอกว่ารอไปเดี๋ยวจะส่งรถพยาบาลมารับ
ครับ
แล้วก็รอไปไปสิบวันฮะไม่มีรถมารับ
โอ้ สิบ วันเลยเหรอครับ?
อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งกฎหมายที่อาจจะทำให้มันไม่เป็นมันไม่สนับสนุนการทำงานในหน้างานหรือว่า
อืม ครับ
วันนี้ไปไปที่คลองเตยเหมือนกันครับคลองเตยตอนนี้ก็เริ่มมีคนติดติดเชื้อลงมาเยอะในในชุมชนแออัดทีนี้ปัญหาคือชุมชนแออัดปุ๊บเนี่ยพอติดเชื้อเนี่ยมันไม่สามารถจะอยู่ในครอบครัวได้เพราะว่ามีคนอยู่หลายคนพื้นที่มันเล็กหลวงหลวงพ่อที่วัดบางสะพานวัดสะพานนะใกล้ๆท่านก็อาสาว่าท่านอยากจะทำห้องเพื่อเอาแยกคนป่วยมาพักก่อนแยกจากบ้านมาถ้าท่านมีตึกที่ว่างอยู่ที่สามารถแยกเป็นสองชั้นชายหญิงได้ปรากฏว่ากฎหมายทำไม่ได้เพราะว่ากฎหมายห้ามห้ามเอาคนไข้ไปเพราะถือว่าเป็นผู้ติดโรคระบาดแล้วต้องส่งไปที่สถานที่ได้รับการ
อืม ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
approve อะไรเงี้ยทั้งที่
อืม
ทางเลือกคืออยู่ในบ้านนะซึ่งมันอันตรายกับกับคนครอบครัวเยอะกว่าเยอะและเรื่องที่สี่ที่ผมว่าหลายคนอยู่ในใจผมว่าเรื่องการบังคับใช้กฎหมายที่ไม่เท่าเทียมกันผมว่าการระบาดเวฟสองกับเวฟสามเนี่ยมันมาจากบ่อนมาจากแรงงานผิดกฎหมายมาจาก
ครับ <chuckles> ครับ
มาจากเทคอ่ะซึ่งซึ่งผมว่ามันมันเป็นเรื่องการบังคับใช้กฎหมายที่สำคัญอันหนึ่งฮะคือสุดท้ายแล้วไอ้คนที่ทำผิดกฎหมายอ่ะไม่ได้รับผลกระทบอะไรมากเพราะพวกนี้ก็เป็น
อืม
วี ไอ พี ใช่ไหมแบบมีวัคซีนมีห้อง
ใช่
ตลอดแต่คนรากหญ้าแหละที่สุดท้ายต้องมาหยุดงานต้องมาได้รับผลกระทบแต่ว่าไอ้คนที่ที่ทำต้นเหตุกับไม่ได้มีอะไรยกตัวอย่างครับไอ้ผับเนี่ยทองหล่อแหละ
อืม ครับ อืม
คือผมที่อยู่ทองหล่อตั้งแต่เกิดนะบ้านผมอยู่ทองหล่อตั้งแต่เกิดตั้งแต่แต่ก่อนเป็นทุ่งนาเลยฮะแล้วก็อยู่ในซอยเดียวกับไอ้ผับนี่แหละคือผมเนี่ยออกไปวิ่งตอนเช้าทุกเช้าอ่ะตีห้าใช่ไหมผมออกมาตีห้าผมก็จะเห็นแท็กซี่จอดยาวเลยเพื่อรอรับพนักงานที่ลงมาจากผับเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มันเปิดได้ไงถึงตีห้าถูกไหมทั้งที่ไอ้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 ผับเนี่ยมันออกไปพอเลี้ยวซ้ายไม่เกินสองร้อยเมตรก็เขตไม่เกินสามร้อยเมตรก็สน.ทองหล่อแต่มันสามารถเปิดอยู่ได้แล้วก็มีคนมาเที่ยวแล้วก็ก็จะเห็นว่ามันผมว่ามันเหมือนกับมีกิจกรรมถึงถึงเช้ามืดทุกเช้าอ่ะซึ่ง
อืม อือ ๆ ครับ
เราเป็นชาวบ้านนะเราก็ยังเห็น
อืม
มันอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ทำให้เกิดความไม่ไว้ใจในระบบราชการแต่ผมว่าอย่างเงี้ยมันก็จะมีผลต่อเรื่องการบริหารจัดการผมว่ารัฐต้องเข้มข้นในการใช้กฎหมายให้เท่าเทียมกันไม่ใช่ว่าไปไล่จับแต่คนตัวเล็กตัวน้อยแต่ว่าคนที่มีเส้นคนที่มีอภิสิทธิ์มันอยู่ได้และผมว่าปัญหาหลักๆก็อาจจะเป็นสี่อย่างแล้วผมก็ไม่ได้ตำหนิใครนะครับผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เราต้องเรียนรู้อ่ะแล้วผมว่าเอาไปปรับปรุงในอนาคตเพราะว่าผมว่าโรคโควิดไม่ได้มาหนเดียวหรอกฮะผมว่ามันอยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะ
อืม อือ ๆ อืม ครับ ครับ ขอหนึ่งคำถามสุดท้ายครับ มีหนึ่งคำถามจากคุณผู้ชมถามมานะฮะว่าในภาวะวิกฤตแบบนี้เนี่ย
ครับ
คุณสมบัติผู้นำที่ดีในมุมมองของอาจารย์ต้องเป็นยังไงครับ สุดท้ายแล้วฮะ
คือผมว่าต้องใช้คนเป็นครับ
อืม
คือผู้นำเนี่ยไม่มีทางจะเก่งทุกอย่างได้ แล้ววิกฤตผลนี้มันเป็นวิกฤตเชิงเทคนิคคือโควิดไม่ได้กลัวปืนนะแล้วก็โควิดก็ไม่ได้กลัว
ครับ
ไม่ได้กลัวทหารไม่ได้กลัวการสั่งการโควิดกลัวความรู้ โควิดกลัวบุคลากรทางการแพทย์
อืม
ถ้าผมว่าผมว่าหัวใจของผู้นำคือต้องใช้คนเป็น
ครับ
แล้วก็ต้องใช้มืออาชีพครับผมว่าผู้นำไม่ต้องรู้ทุกเรื่องนะแต่ผู้นำต้องเลือกใช้ทีมต้องมีทีม
อืม
Avengers ครับ
ครับ
ไม่ใช่ทีม Walking Dead ครับต้องทีม Avengers ครับ
ครับ
จับกินได้ห่อได้ครับ
<laughs> โอเคครับ